ออกใหม่ๆ เลย สวยงามมาก ดูตูมๆ แมงกินนะนี่
สวยๆ
โอ้ย ดูดอกนี้สิ ออกใหม่ๆ เลยค่ะ ป๊าด คืองามคักแท้วะ เท่าโป้มือนี่ รุ่นนี้กำลังเคี้ยว สวยงาม
ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ งามคักพี่น้อง โอ้ย งามๆ จ้ะพี่น้อง
ออก เป็นไข่อยู่
ดอกหนึ่งจ้ะ
พอดีคำ นี่อีกดอกหนึ่ง
สวย
โอ้โห เก็บสนุกเลยค่ะ
จ้า
แกงอร่อยรุ่นนี้ โอ้ย เท่ากำปั้นเลย แต่ดอกงาม
ๆ สวยๆ จ้ะพี่น้อง
ตูม
ปาดโธ่ ดอกนี้จ้ะ สวยงาม อู้ย เกือบเหยียบพี่น้อง เกือบเหยียบจ้ะ
เห็ดผึ้งหัวแดง
งามคักคุณจ้ะ สวยงามมาก
สวย
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
เก็บม่วนค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ พอดีแกงแล้วเด้เนี่ย สวยงามมากค่ะ ขึ้นใหม่ๆ
แต่ดอกสวยๆ เลยจ้ะ เก็บอย่างเดียวเลยพี่น้อง งามคัก ไข่ หมานขนาดเลยอะ แต่ตุ่มๆ ทั้งนั้นเลย ตุ่มๆ ตุ่มๆ
อู้ อันนี้เห็ดกอจ้ะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ สวยๆ เลยจ้ะ เห็ดกอจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็ดกอจ้ะพี่น้อง สวยๆ จ้า ออกใหม่ๆ ถือกล้องมือเดียวแล้วพี่น้อง ดอกงามๆ โอ้ เสียดายแมงกิน มุ่นหมดเอาโลดจ้ะ โอ้ย พี่น้อง เฒ่าหมดแล้วจ้ะ คุณ โอ้ย เสียดายพี่น้อง มาช้าไปจ้ะ ตัวดอกงามๆ คุณ โอ้ย เสียดายจ้ะพี่น้อง สวยๆ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ งามคักพี่น้อง โอ้ย งามๆ จ้ะพี่น้อง
นี่ก็แม่นจ้ะ ออกบ่ได้พุ้นน่ะ โอ้ เสียดาย ดอกหนึ่งจ้ะ สวยๆ ทุก นี่อีกจ้า สวยๆ จ้ะพี่น้อง ปาดโธ่ ดอกนี้จ้ะ สวยงาม อู้ย เกือบเหยียบพี่น้อง เกือบเหยียบจ้ะ งามคักคุณจ้ะ สวยงามมาก อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกสวยๆ เลยจ้ะ เก็บอย่างเดียวเลยพี่น้อง งามคัก ตูมๆ จ้ะพี่น้อง เป็นไข่ ออกใหม่ๆ จ้ะพี่น้อง หมานขนาดเลยอะ แต่ตุ่มๆ ทั้งนั้นเลย
อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ จ้ะพี่น้อง งามๆ
เป็นไข่ เป็นไข่
อาถู นี่แหกออกเลยค่ะ แหกออกเลยค่ะ มึงรุ่นนี้จ้ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ สวยๆ เลยจ้า นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย สวยงามมาก สวยงามมากจ้ะ พู้น พู้นพี่น้อง <laughs> เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย โอ้ย หมาน มื้อนี้หมานพี่น้อง หมาน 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 แต่ตุ่มๆ จ้า แต่ตุ่มๆ พู้น อู้ย รุ่นนางเอกขนาดเลยจ้ะ ตุ่มๆ พี่น้องเอาไปแกงรวมกันจ้ะ โอ้ย มึงดูพู้น อื้อหือ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ งามงามงาม มื้อนี้งามพี่น้อง พี่ นี่อีกจ้ะพี่น้อง อื้อหือ มึงพู้น พู้น ว่ามันปลูกไว้เอาโลด โอ้ย งามคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีกจ้า นี่อีกพู้นนะ โอ้โห เห็นขาขาวๆ แล้วพี่น้อง <laughs> ขาเห็ด โอ้ย มางามคักเลยค่ะ มึงเด้อจ้าพี่น้อง มึงเด้อจ้า อันนี้ก็เห็ดกอจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดกอจ้าพี่น้องจ้า ดอกตุ่มๆ มื้อนี้ทั้งเห็ดกอ ทั้งเห็ดกอ เห็ดเผิ้งเนาะพี่น้อง โอ้ย สะออนจ้า สะออนขนาดมึงนะจ้า ขวดเอาอะพี่น้อง เพิ่งเกิดน่ะ แต่ดอกตุ่มๆ จ้า โอ้ย โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บเอาเลยค่ะ เก็บอย่างเดียว มื้อนี้เก็บอย่างเดียวพี่น้อง เก็บกอง เก็บกอง อุ้ย แต่ดอกงามๆ จ้ะ เห็ดเผิ้งก็งาม เห็ดกอก็งามพี่น้อง โอ้ย เป็นหมู่ เป็นหมู่ กอก็งามมื้อนี้ เผิ้งก็งามจ้ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เห็ดเผิ้งขมจ้ะพี่น้อง เห็ดอันเผิ้งสะลองงองบ้านเฮาจ้ะนี่ อาตุ๊กไม่กินจ้ะ ไม่กิน ยังไม่สุกลูก ยังไม่กินจ้า ไม่กินจ้ะลูก เอา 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 เงียบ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  บ่เอาเลยจ้ะ ดอกนี่เฒ่าแล้ว เต็มตาแล้วพี่น้อง นี่แหละจ้ะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องพุ้นนะ ป๊าดโถ พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งนะค่ะ ป่านี่หลายอีหลีค่ะ หมาน หมานทั้งเห็ดกอ หมานทั้งเห็ดอันเผิ้งจ้ะพี่น้อง ทั้งเห็ดเผิ้งหวาน ป๊าด พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ พุ้นน่ะ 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 อาตุ๊กเริ่มจะจำเห็ดได้แล้วเด้อเพิ่น เนี่ย เก็บจ้ะ เก็บพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดกอจ้ะบัดนี้ โอ้ย หมานจ้ะ พุ้นอีกสองดอกพี่น้อง สองดอกอยู่ในพงนี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เอาได้หมดพี่น้อง เอาไปลวก ต้มแล้วก็แพ็คใส่ถุงจ้ะพี่น้อง ป๊าด แม่นอีหยังนี่ อาณาจักรหมู่บ้านเห็ดติจ้ะ มันอะไรเนี่ย เห็ดหยังนี่ อ้าย เห็ดอะไรนะ โอ้ย มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ เฒ่าหมดแล้ว ฝนตกมั่งหั่น เอาบ่ได้ โอเคจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะ มื้อนี้พอแล้วจ้ะ พอกินแลงแล้วจ้ะ ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง เทิงเห็ดกอเห็ดเผิ้งหวาน เต็มตาอัดยัดค่ะพี่น้อง เต็มตาคือเก่า หมานๆ คือเก่า